เจ๊มามา ตาใหญ่สิลูก
เห็นหมาอยู่ไต่อู้เจ้า ไปงานเข้าไปนอน
มามาลูกมามา หาพ่อมาลูกมา ไว้จะไปกวนเขาตอนมู่นั่นน่ะ
เห็นหมามันบ่แม่นแนวกิน
ไม่ได้กินขนมดิ
บ่แม่นแนวกินนี่หล่ะเด้น่ะกระตาน้ำแม่
มาพี่มาพี่ลูก
ตาน้ำแม่อันเห็นหมา <laughs> ว่าเอ้ยเอา หันโอ้ยอย่า
ไอ้พี่เนี่ย
ไปไปนอนทั้งพ่อพ่อไป
มาพี่มาพี่ลูก
กวนเขาอยากกินนมอะไรบุเบิ่งทรงแล้วสิอยากกินนมแม่ อยากกวนแม่อยากกินนมแม่
มาลูกมา
สินอนนั่น
โอ้กวนไปนอนนอน
นอนเออแม่ก็ไปนอนน้ำต่อ นอนนี่ล่ะเดี๋ยวแม่ก็ไปนอนหันนอนน้ำกันพอดีกับลูกสาวน่ะนะเขานอนถ่าแล้ว นอนน้ำแม่ แม่ก็หิวนอนกัน นอนซะ ว่าขาอย่าใกล้แม่เลยนะ ขาอย่าใกล้แม่ เวลาอยากนอนน้ำแม่ นอนน้ำแม่จักสองนาทีละ นอนปะสองนาทีปะจักน้อยก็ได้ออกไปเลี้ยงเด้ นอนเล่นน้ำกันจักสองสามนาทีเนาะแล้วแม่สิพาไปออกไปกินหนาเนาะ นั่นละ ดีใจร้ายขันแม่มา ขันแม่มา นอน เห็นแม่มานอนเห็นแม่มานอนแล้วมานอนน้ำแม่ โอ้แม่ก็หิวนอนให้กัน ขากายแม่เซย ปากบานเลย ขากายแม่เธอเลยเอ้าได้เห็นพ่อปะ ได้เห็นพ่อปะเอิญพ่อดูพ่อจ๋าดู พ่อจ๋าดิ เห็นพ่อจ๋าปะ พ่อจ๋านี่ล่ะลูกสาวนอนน้ำสมือ